ฝ่าร้องก็ได้ดอก <laughs> สวัสดีครับลองเลยครับลองเลยครับ สวัสดีครับผมนิพนธ์ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าลองเลยครับพี่ลองรถก่อนเลย <laughs> ว่าเป็นอย่างครับสำหรับผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ สวัสดีพี่ผู้หญิงด้วยนะครับ นี่คือเจ้าของรถนะครับ มาส่งถึงบ้านแล้วนะครับ ที่บ้านเนี่ยก็คือพี่
บ้านดอนดู
บ้านดอนดูนะครับอำเภอ
คำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร
ค่ะ
งูลูกชายคืออ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยคือกันเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับคือกันสำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่รีวิวไปนะครับ คันนี้ 385,000 บาทจบลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ผมก็มาส่งมอบนะครับ เดี๋ยวพี่ผู้ชายกำลังลองรถนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ให้ลูกค้าลองรถแล้วค่อยมาสัมภาษณ์กันว่าลูกค้าจะชอบไหม toyota vigo คันนี้นะครับ
ถ้าเสียงก็ดี
ตัวนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองรถแบบจวดจ้าดนะครับ <laughs> มาแบบฝุ่นตบตลบอบอวนนะครับคันนี้ นะครับคันนี้เป็น toyota vigo ปี 2010 นะครับคันนี้ปี 2010 หน้าเดิมท้ายเดิมสีเคยเก็บมาอยู่ที่ 2 ชิ้นนะครับ มีกันชนหน้าแล้วก็ ฝาด้านท้ายนะครับ นอกนั้นเป็นสีเดิมทั้งคัน เป็นไงพี่ เหยียบออกม้วนบ่
ได้ครับ
พวงมาลัยแน่นไหม ผมบอกว่าให้ล่องไกลๆก็ได้บ่ว่าอย่างดอกน้ำมันเติมไว้เพื่อแหละครับล่องได้นะครับ คันนี้ตรวจสอบรถเลยครับพี่ผมอนุญาตให้ตรวจสอบเบิดเลยทุกอย่างเลยว่ารถเฮาเป็นยังไง อันนี้ลูกค้าไม่ได้เห็นรถเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
พี่ติดตาม YouTube มานานเท่าไหร่แล้ว
อันอ้ายมีแต่อ้ายส่งมาให้
<laughs> แต่พี่ชายส่งมาให้นะ
ที่เพิ่นจ้างซื้อล่ะส่งมาให้
โหครับ
ตัวนี้เป็นตัวยังมันเหรอครับเนี่ย
นะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมบอกนะครับ เอกสารเนี่ยผมให้หนูค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างครับ
ตัวนี้คือเป็น safety ระบบ safety lock ครับล็อกกระจก
เปิดปิด
นี่ครับ
ตัวนี้ต้องปิดก่อนมา
นะครับ ตัวนี้กดลงกดลงคือกระจกฝั่งทางนู้นครับ เปิดสวิตช์ก่อนครับถึงจะได้ ครับทำนั่นละเปิดไว้กดลงก่อน นะครับ
พ่อกันพวกผู้ผมจะแก้ไว้สู้ได้
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องขึ้นแห้งครับต้องกดแห้งก็ได้ค่อยๆเดี๋ยวมันจะหัก ครับบานนี้อันนี้ฟังนี่ กดลง ครับ กดขึ้นคือกัน
อันนี้อย่างนี้ครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวตอนนี้ลูกค้ากำลังลองรถนะครับ ลูกค้ายังไม่ได้เห็นรถนะครับ ไม่ได้ไปลองซื้อผ่าน YouTube อย่างเดียว ดูที่ว่ามั่นใจไหมนะครับ ว่าสภาพรถเรารายงานตรงไหมนะ ตัวนี้นะครับข้างในจะเป็นตัวปรับ เดี๋ยวผมเอานี่ออกแป๊บหนึ่งเนอะ อันนั้นปิดแอร์ก่อนครับ ตัวกลางหมุนแอร์ลงก่อนครับ แล้วนะครับบานนี้ตัวกระจกปรับให้ลองเบิ้งครับ ตัวข้างปุ่มน้อยๆเนี่ย
ครับ
ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมกดขออนุญาตกดลงก่อนเด้อ ครับปรับตัวนี้เป็นตัวพับเข่าครับ กดลงได้
ครับ
แม่นครับ กดเลย มันจะพับกระจกเข้านะครับนะ
บอก
ครับ
นี่หา
ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวปรับกระจกด้านข้าง เบิ้งพี่ปรับลองเบิ้งเวลาเขานั่งมันจะติ่งกันบ่
อืม
ว่า ครับคือกันนะ เวลาเขานั่งรถเขาบ่ต้องลงสมัยตะกี้
ทีนี้จะเปิดเปิดอีกแล้ว
ผัวเมียเนาะครับเนาะสมัยตะกี้ก็ นั่งฟังซ้ายกันว่าเท่าเท่าอันปรับกระจกให้แน่ไงขึ้นจังหน่อยเนี่ยทุกวันนี้นะครับ เป็นสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แต่ไหนพี่พอใจวะคันเนี่ย
พอใจครับ
พอใจราคา380,000บ่ต้องต่อเนาะจบเลยครับ <laughs>
ครับนะ
ตัวล็อกเกียร์ครับแมนตัวนั้นเป็นตัวล็อกเกียร์กุญแจมีเบิดนี่นะหันล็อกเบิดครบ
ล็อกจังไดเนาะ
อันนี้ผมก็ไม่เคยใส่เดี๋ยวผมดีสอนอีกหน่อย
เชื่อมบลูทูธแน่นี่ได้บ่ครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเดิมไม่ได้ติดตัวใหม่ อันนี้เดิมโรงงานเลยนะครับ ถ้าอยากติดบลูทูธต้องไปใส่จอใหม่ Android ประมาณ 3,000 กว่าบาท ถ้าอยากแต่ง ได้ครับ อันนี้บ่ยาก อันนี้รถตะเข็บดอกตะเข็บเดิมๆนะครับผมให้เบิ่งเลย
เปิดเพลงจังไหนครับ
อันนี้ตะเข็บดอกตะเข็บเดิมๆนะดึงเบิ่งนะครับ เนี่ย อันเดี๋ยวว่ารถสมรถโค้มคว่ำมาตัวนี้ให้เบิ่งเบิด ตะเข็บมัน เนี่ย นะครับ เช็คแล้วเรียบร้อย
โอ้ตัวนี้ตัวมองเปิดน้ำยาแอร์พี่ครับเนี่ย
แม่ครับเอาตัวนั้นเป็นน้ำยาแอร์นะครับ
เปิดไว้ตลอดบ่
เปิดไว้เครื่องนึงครับ หรือว่าถ้าเวลานั้นดับรถไว้ก็ปิดหมุนลงก็ได้
ปิดไว้ยามเราสตาร์ทรถยามเราจะออกเดินทางไอ้ยังกันเปิดมานี่
แมนครับค่อยเปิด แมนครับ เพื่อหนึ่ง
ตัวนี้คือแอร์
ตามหลักมันก็คือ ปกติก็ต้องปิดไว้ตลอดทุกอย่าง แต่ว่าฟังทางพุ่นบ่ต้องไปปิดมันต้องตั้งไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว
นี่หมองแต่งหน้าแม่พร้อมเด้
ตัวนี้เป็นตัวหยังครับเนี่ย
ไอ้นี่ได้พร้อมเด้
ข้างล่างก็จะเป็นช่องเกะมันจะมีเกะอีกช่องนึงอยู่หันครับ ข้างล่าง
ตัวนี้คือย้อนแต่
ตัวนี้อย่างมันได้ซื้อครับ เดี๋ยวผมไม่ได้เบิ้งให้ บ่เป็นหยังดอกพี่จึงเบิ้ง
บ่ยามปิดมันสิบ่อันนี่
บ่ครับ มันสนิทอยู่
แล้วพี่เขาถึงแห้งพี่นะ
โอ้นี่ครับมันเป็นเขาจะเอากาวสองหนาใส่อยู่ทีเดียว เรื่องกาวหัวใส่ก็ได้มันบ่เป็นตัวนี้ครับ
โอ้พ่อ
กุญแจเก็บเอากระจกขึ้นนะครับ
พ่อเบิ้งพ่อเบิ้งมองเปิด
หมุนสวิตช์ขึ้นนะครับกระจกขึ้นเลยครับ สำหรับนะครับ ถ้าใครอยากได้รถมือสองนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ วันนี้มาที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ บ้านคำยังก่อนเครื่องเพีย จับ บ้านดอนดูเนาะ บ้านดอนดูนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร มาอีสานนะแล้วพรุ่งนี้อีกคิวต่อไปก็จะไปลพบุรีนะครับลพบุรี2 คัน แล้วก็สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ก่อนอาจจะไปสุรินทร์ก่อนนะครับวีโก้สุรินทร์แล้วก็ วีโก้อีก2 คันวีโก้1 คัน แล้วก็ไทเกอร์1 คันไปที่อำเภอ อำเภอวานอนยังนะครับจำไว้อยู่ลพบุรีจังหวัดยังละ อีกคันหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่จบราคาลดราคามาส่งหอดหม่องงามบ่
งามครับ
เป็นไดเอาเบิงแต่รถเบิงแต่ YouTube เนาะครับ ไม่ได้ไปดูรถนะครับ ดูแต่ทางผ่าน YouTube อย่างเดียวนะครับ ส่วนนวลก็พี่จ๊อบทำเอกสารนะครับ พี่จ๊อบติดร้อยไปนะครับ ให้พี่จ๊อบทำเอกสารให้นะครับ อยู่ที่บ้านลูกค้านะครับทำใบสัญญาซื้อขายแล้วก็จบราคา 385,000 ใจพี่จ๊อบ <laughs> เดี๋ยวลูกขนาดนะครับ เขียนเรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเด้อครับ อันนี้คือเจ้าของเก่าอยู่สกลนครนะครับ ผมไม่ได้ตัวเด้อป้ายคันเดียว รถมือเดียวแท้นะครับยางดี4เส้นยางใหม่ปี 2021 นะครับ คันนี้ Vigo Smart Cab ปี 2010 เครื่อง 2,544 แรงม้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง VN Turbo นะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากได้ Vigo แบบนี้ก็กดติดตามช่อง YouTube ไว้เลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็จะไปส่งมอบไปทุกๆที่นะครับ <laughs> ผมขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณนะครับ นี่นะครับชมหน้านะครับอ๋อภาพมันไม่ชัดนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเด้อครับนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ผู้หญิงเด้อขอบคุณนะพี่ครับเด้อครับนะครับสำหรับผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ จะไปที่ไหนกันยังไงต่อก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ